พี่น้องเอ๋ยเมืองอีสานเฮานี่มีหลายเผ่ามาอาศัย มีผู้ไทยลาวพวนส่วยเขมรไทยญ้อ มีหลายก่อแซงเสื้อเซาขอมพร้อมกะเลียง แตกมาทุกหัวเมืองแดนอีสานใจโอบอ้อมอารีเอื้อได้ฮักแพง คนอีสานทางน้ำใจก็บ่แรงได้ลือซาบ่ใจดำคุณธรรมทั้งมนุษยสัมพันธ์เว้าต่อกันหัวยุ่ม อยู่เป็นซุ่มแซงเสื้อถือกันไปคนละอย่างประเพณีเลยแตกต่างวางใจถือเสื้อมันทำบุญนั้นแตกต่างกัน ขอต้อนรับแล้วก็กราบสวัสดีงามๆอีพ่อแม่มีรักแฟนเพลง แฟนรายการอมตะเพลงลูกทุ่งครับ กลับมาพบพ้อกันเหมือนเดิมคือเก่าแล้วนะฮะทุกมื้อกับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งสองชั่วโมงเต็มทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์สถานีสากลเก่านะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เกียรติเปิดเครื่องแล้วก็ติดตามรับฟังตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าลุกขึ้นมาฟังเพลงให้มันได้ อรรถรส ตื่นขึ้นมาฟังเพลงแล้วก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเลยผู้ลางคนตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าตื่นดึกได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยเพิ่นว่าผู้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกว่า เดี๋ยวเว้านำคนเพิ่น <laughs> ขอบคุณหลายนะครับก่อนอื่นนะฮะต้อง ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของพ่อใหญ่ ประมาณพ่อใหญ่บุญท่านนี่แหละนะครับ หน้าสิมมานี่แหละอยู่ติดกันนี่กับกับหม่องเตี้ยเว้านี่แหละ เพิ่นได้ เอ่อ หมดไปเมื่อคืนประมาณสักสามทุ่มนี่แหละนะครับอ้าวใกล้กันก็ ญาติพี่น้องก็มาซอยทำบุญทำทาน มาอยู่มากิน มาเป็นเกียรติให้กับ เจ้าภาพนะฮะ มาเบิ่งมาแย่งกันพี่น้องครับยังย่ำลมหายใจจากเนาะเอานั่นคือเรื่องโศเรื่องเศร้าๆเรื่องที่บ่ค่อยนั่นปานใดพวกนี้อ่ะสูญเสีย ปูชนียบุคคลผู้หนึ่งของบ้านนะฮะ เอากลับมาทางรายการมาที่นี่พี่น้องครับโดยการสนับสนุนของน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับ น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถัง ตะกี้แต่ก่อนที่พอพูด ผู้เพิ่นเตี่ยบอกไปเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ดื่มน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับ ขอบคุณหลายๆนะฮะ ซอยบำรุงสุขภาพร่างกายดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายนะครับให้พี่ให้น้องเขาได้แข็งแรงฟื้นฟูได้เบิ่งแยงลูกหลานไปยาวๆเติบหลายหลายหลายเติบผลแล้วนะฮะกับน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับขวดหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะ มีจำหน่ายอยู่ที่ ศูนย์บริการน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังอำเภอสมเด็จนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง เก้า สาม เก้านะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสีเจริญวัสดุนะครับสีเจริญวัสดุโดยเสียน้อยนะฮะยี่ห้อสีเจริญวัสดุพี่น้องต้อง รู้จักอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็น เอ่อร้านใหญ่คู่บ้านคู่เมืองสมเด็จพระมาแต่โดนแล้วนะครับ สีเจริญวัสดุนี่จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ได้มาตรฐานครบชุดครบวงจรครับ อิฐหินปูนทรายวงกบประตูหน้าต่างอุ้ยหลากหลายเลยนะฮะที่ ให้พี่น้องเขาไปใช้บริการกันนอกจากนี้เขายังมีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยโฟร์แมนเตาเทอร์โบปุ๋ยทิพย์นะฮะแล้วก็ปุ๋ยกระทิงเงินนะครับให้พี่น้องป้องปายเขาได้ไปใช้บริการกันนอกจากจะมีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างแล้ว สีเจริญวัสดุคอนกรีตผสมเสร็จนะครับคอนกรีตผสมเสร็จใส่รถโม่มีบริการพี่บริการน้องพี่น้องจะไป เทพื้นเทถนนเทเอียงต่างๆเนี่ยนะครับไปเลยเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเขียงหมูพอวอแม่หนิงครับ เขียงหมูพอวอแม่หนิงนะกับ เอ่อ จำหน่ายแล้วก็รับชำแหละเนื้อหมูให้พี่ให้น้องเขาได้ไปใช้บริการได้ไปเอื้อนเอาง่ายๆนะครับ ง่ายๆไปหาไปหาพอวอแม่หนิงเขียงหมูอารมณ์ดีนะ อยู่ตรงข้ามกับทางเลี้ยวของบ้านโนนศรีสวัสดิ์นะครับ บ้านโนนศรีสวัสดิ์ ที่พี่น้อง เฮาเคยมาใช้บริการกันตะกี้แต่ก่อนหลายหูหลายคนประประทับอกประทับใจเมื่อไปใช้บริการเขียงหมูพ่อวอแม่หนิงนะครับ ที่ เลยสามแยกสาสขันไปทางบ้านโคกไซหลงไร่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมตรตรงข้ามทางเลี้ยวของบ้านโนนศรีสวัสดิ์เป๊ะเลยครับ มองเดียวในซ้ายมือเลยนะฮะ นั่นคือเขียงหมูพ่อวอแม่หนิงนะครับ กับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งกับเป็นของคู่กัน มาฟังบทเพลง ที่เตี้ยจะมาเปิดสู่พี่สู่น้องฟังนะครับของสรเพชรพินโยนะฮะ ชื่อเพลงว่าสั่งตีจังนี้อ้ายเหมือนว่าแล้วก็เพลงที่สองที่สามที่สี่ เดี๋ยวเตี้ยหา ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ หลังจากจบเพลงฟังสิ่งดีๆจากทางรายการแล้วกลับมารับสายหน้าไมค์กันนะพี่น้องครับกับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะ พี่เตี้ยคือเราเหมือนเดิมที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เหมือนมวนเล่นนะพี่น้องครับกับรายการนะครับ
กู
กล้วย
ไปไม่ไปทำไม
บอกให้เสาว่าเสานี่แม่
เออ
ที่แตกแล้วแม่
ไหมมันก็อย่าเว้า
กล้วยเว้าดูคักเลยหันกูศูนย์
เรื่องของเรื่องมัน
สิแตกแปลว่ากินนะครับเด้อ
ได้นี่
เรื่องของเรื่องมันแบบเป็นท่านเนาะไหมเนาะ
สิแตกแปลว่ากินนะครับ
อะไร
เขาเล่นไพ่อยู่นี่สามคนออกหลังจากนั้นก็ออกไปอยู่หันบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ได้เงินดอกว่าเล่นไพ่บ่ได้เงินดอกยู
สี่คนตัว มันเลยไป
บัก
ทูบบ่ให้
สี่คน
ไหมมันเลยว่าอยู่ว่าหมู่นี่บ่วางสั้นบัดล่ะ
ก้อยสุกเล็ก
หมู่ใด
นั่น
เอ
แต่บักไหมมันเว้าจริง้บัดล่ะ
ยอย่าเว้าสะความเก่าเลยเถอะเว้าเรื่อง
ไหมอย่าอัน
กินเขา
ใหม่ออกจากเมีย
ยายยาย
หมู่ใดจัง
เด้
ยายยาย
เทียบเป็นหมู่กันแล้ว
กินซะก็บ่กิน
แล้ว
เงินกินกันความสัมพันธ์ยัง
น้ำดอกเรา
แล้วของใจใช่ว่า
อยู่
เจ้าญาติสาวงามบ่
นั่นนั่น
เงินคือเกียร์หีเมียคือใส่ไก่เงินบ่ใช่คือไม่อยู่ดอก
อันนี้ เรื่อง บ่อันนี้จะพ่อเบ้าเรื่องนี้
อืม
เรื่องนี้จะพ่อเบ้า
เว้าเรื่องใด
ดงกระดงรถ
เบ้าเรื่องที่ว่าเมื่อวานนี่เขาว่าเจ้าเฮ็ดประจานมา
ไตกระไตรถ
อันโป้อันนี้มันบ่แมนอัน
โอ้ยเศร้าเอาเนี่ย
อ่า
เรื่องนั้นจะพ่อเบ้า
อ่า
อันนั้นคนละอย่างนะ
ได้เนี่ย
เอาเราไปเฮ็ดเองเนาะ
เราก็สิเครียดอยู่ผู้ลางคนก็สิว่าเราเจตนา
เราขาว
ป๋าหำยาง
เราขาวมาที่แรก
เราเครียดอยู่
บ่มีผู้ว่าดอก
ซาเราบ่
มาที่แรกว่า
หวานจะ
เฮ็ดดอก
ได้ทายครับ
ยายเขียน
นั่นดอก
ผมก็คือพ่อ
เราเว้า
ซ้ำรถ
ก่อนมึงมาสิเว้าตี
ตอนนี้เลยทายเดี๋ยวลงยูทูบ ให้พี่น้องเบิ่ง
ว่ากูว่ากูย่างอันป้ลาหำอ้อมบ้านผู้ใดเว้าอยู่ความหมาย
โอ สาวเว้าแน่เจ้า
อืม
นะ
บ่บ่ถึงนั
กูอยาก้อายจ้ะ
นแล้วเป็นพาสลงขี้
มัน กูย่างมือเหิงเถอะเด้
เอาเว้าแล้วเว้า
แล้วพาสลงขี้ไปก่อน
เออเราก็เครียดเรื่องนี้แหละแต่ว่าคันเรื่องเรียนนั่นนั่นนั่นเขาบ่ต้องเว้าหน้าอันนั้น
อืม
ที่เจ้าว่ามาอย่าง
ล่ะเรื่องของเรื่องมันยาวกว่านี้นะ
เจ้ามันยากอีหยังน้ำหำน้ำ
คนละ
ไหม
คุยว่าผู้ใดก็มีเบิดแต่เจ้าคือ
ประเด็น
อย่าเว้าดู
ยาก
ไฟเมา ปลาปลา